เบสเล่าตอนเจ้าหนี้พ่อโทรมาทวงหนี้ล่าสุดเบสรักวนีได้มาออกรายการแฉแล้วมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เบสนั้นเล่าเหตุการณ์ที่ครั้งหนึ่งเคยมีเจ้าหนี้โหดของพ่อโทรมาทวงหนี้ซึ่งเบสก็ควักเงินจ่ายไปทั้งหมด3ล้านบาทเพื่อช่วยคุณพ่อเพราะโดนขู่ว่าจะมาบุกถึงที่บ้านหนูเอาเงินจาก YouTube ไปโปะหนี้สินให้พ่อหมดเลยหรือลูกก็ส่วนหนึ่งค่ะยังทั้งหมดไม่ได้หรอกค่ะเพราะว่าเยอะมากๆหนูว่า 10-20 ล้านได้มั้งคะเพราะว่ามีคดีหวยด้วยอะไรด้วยหนูว่ามันเยอะแต่ก็ทยอยให้เท่าที่ให้ได้คือช่วยเท่าที่เคสที่แบบใหญ่ๆเจ้าหนี้โหดๆแบบนั้นนะคะที่หนูช่วยได้หนูเคยถึงขั้นถูกเจ้าหนี้โทรมาว่าต้องจ่ายภายใน 6 โมงเย็นวันนี้ไม่งั้นจะมาบุกที่บ้านซึ่งหนูไม่รู้ว่ามาบุกที่บ้านแปลว่าอะไรคือเขาจะมาทำลายเราหรืออะไรหรือเปล่าคือเราก็เลยแบบว่าต่อรองเขาขอครึ่งนึงได้ไหมคือหนูไม่ได้เป็นคนทำเพราะเป็นคนทำแต่ว่าหนูจะช่วยครึ่งนึงตอนนั้นเขาเรียกหนูมาเท่าไหร่ตอนนั้นเขาเรียกมา3ล้านต้องจ่ายภายใน6 โมงเย็นซึ่งเรื่องนี้เกิดขึ้นในปีนี้เลยแล้วหนูทำยังไงหนูก็ต่อรองว่าหนูจ่าย 1.5 ล้านได้ไหมเพราะว่า3ล้านภายในวันเดียวเงินจากบัญชีหนูจะออก3ล้านโดยที่เราไม่ได้ทำแต่ว่าพ่อก็มาบอกว่าเกิดจากลอตเตอรี่นี่แหละค่ะตอนแรกเขาก็ไม่ยอมแต่สุดท้ายก็ยอมเป็น 1.5 ล้านแล้วเขาก็ต่อรองมาอีกว่าให้เวลาอีก3วันเอาส่วนที่เหลือคือ 1.5 ล้านมาผ่านมา3วันพ่อก็ยังหาไม่ได้อีกหนูก็เลยต้องจ่ายไปอีกแต่แค่ไม่ใช่วันนั้นอันนี้เป็นเคสหนึ่งที่น่ากลัวมากเพราะว่าเขาจะมาที่บ้านน่ากลัวมากหนูได้ยินเสียงเขาด้วยน่ากลัวมากจริงๆเหมือนในละครเลยอะตอนนั้นแล้วหนูก็ร้องไห้ตอนนั้นแล้วคุณพ่อก็ไม่กล้าเข้าบ้านคือพ่ออยู่ร้านกาแฟใกล้ๆบ้านกลัวโดนแม่กับหนูว่าหนูก็ร้องไห้กับแม่อยู่ในห้องนอนหนูจำได้เลยแล้วสักพักหนึ่งพ่อก็เข้ามาบ้านขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณค่ะ